เมื่อไม่สามารถเอาชนะพระโพธิสัตว์พญามารเปลี่ยนวิธีกำจัดพระโพธิสัตว์นี้ได้เว้นวางโดยกล่าววจีของการเกิดมีรัตนบัลลังก์ที่สิทธัตถะประทับนั่งเกิดด้วยพลังบารมีของตนโดยอ้างหมู่มารเป็นพยานยืนยันคำอ้างเสนามารทั้งหลายก็ต่างรับอ้างสมจริงยิ่งด้วยเหตุผล พระโพธิสัตว์วรัตนบัลลังก์มงคลประทับนั่งอยู่เกิดเพราะผลด้วยบารมีตนบำเพ็ญมา พญามารว่าใครจะมาเป็นพยานให้พระมุนีชี้หัดลงไปเป็นพยานให้คือพระสุธา จากนั้นพระองค์ก็ทรงเอื้อนเอ่ยซึ่งพระวาจาว่าดูก่อนว่าสุนทรานางธรณียามนี้อยู่ไหน แม่ธรณีวสุนทรายินวาจากล่าวของพระโพธิสัตว์เจ้าก็ผุดมาเฝ้าแล้วกล่าวออกไป ว่าข้าพระบาทจะขอประกาศมิอาจเก็บไว้แต่ปุเรชาตราองค์ได้สร้างกุศลไว้ล้น อนันต์